ก็ต้องขอสวัสดีคนที่เล่น DeltaForce ทุกคนด้วยนะครับผม ถึงจะช้าไปหน่อยนะครับ แต่สุขสันต์วันคริสต์มาสแล้วก็สวัสดีปีใหม่ครับผม นี่ก็เกือบจะวันที่ 10 แล้วนะครับผม คือที่ผมมาช้าเนี่ยเพราะว่าพอดีผมเพิ่งกลับจากเที่ยวต่างจังหวัดนะครับผมในช่วงปีใหม่ และการกลับมาของผมครับผมมีข่าวดีมาบอกทุกคนด้วยนะครับ ถึงจะน่าแปลกใจนะครับ แต่ทุกคนน่าจะเห็นในคลิปก่อนแล้วว่าช่องของเราเนี่ยมีสปอนเซอร์แล้วนะครับผมทุกคนขนาดผมยังตกใจเลยครับผมที่ช่องเล็กๆที่เพิ่งทำอย่างผมนะครับจะมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับมาสนับสนุนนะและยังไม่พอนะครับยังมีคนมากมายที่คอยมาติดตามดูนะครับคอยคอมเมนต์พูดคุย แล้วก็คอยกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับผมดีใจมากๆเลย และเพื่อเป็นการขอบคุณคนดูทุกคนครับผมเลยจัดกิจกรรมนี้ขึ้นนะครับซึ่งพูดถึงกิจกรรมเราก็ต้องพูดถึงของรางวัลใช่ไหมครับเรามาดูกันดีกว่าว่าของรางวัลมีอะไรบ้างนะมาเริ่มกันที่รางวัลใหญ่ครับผมรางวัลใหญ่จะเป็นแพ็คปืนมูลค่า 2,400 ตั๋วนะครับในเกมจำนวน 3 รางวัล แล้วก็รางวัลเล็กนะครับจะเป็น Battle Pass นะครับ Battle Pass แบบปลดทั้ง 2 โหมดนะจำนวน 5 รางวัล ซึ่งตรงนี้ต้องบอกก่อนนะครับมันจะไม่ใช่ของในเกมนะเวลาที่ผมแจกให้ทุกคนเนี่ยมันจะเป็นเหรียญที่เราต้องเติมเข้าไปในเกมนะครับผมอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าได้แพ็คใหญ่เนี่ยก็จะได้เหรียญ 2,400 นะกว่าๆส่วน Battle Pass เนี่ยก็จะได้ 700 กว่าๆนะครับให้มันซื้อได้พอดีอะไรประมาณนี้ ที่ต้องเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าผมอยากให้ทุกคนสามารถเข้าร่วมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่มี Battle Pass แล้วหรือยังไม่มีนะก็มาเข้าร่วมกันสนุกๆนะโดยวิธีการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับผม 1. ผมอยากให้ทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับผมไปถูกใจเพจ Facebook นะครับแล้วก็กดเพิ่มเพื่อนใน LINE นะของผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วย ถ้าเกิดว่าไม่มีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนเนี่ยกิจกรรมดีๆอย่างนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยครับผมข้อที่2นะครับกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคลิปแจกรางวัลคลิปนี้นะฮะแล้วก็กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับผมยิ่งช่องผมโตขึ้นเนี่ยกิจกรรมดีๆอย่างเงี้ยจะมีทุกเดือนนะครับแล้วก็รางวัลก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมก็อยากแจกทุกเดือนอยู่แล้วครับผมและข้อ3นะครับผมปีใหม่ทั้งทีเนี่ยผมอยากให้ทุกคนนะครับเขียนเป้าหมายในปีนี้นะครับเป็นการเริ่มต้นปีใหม่นะเพราะว่าผมเชื่อว่าการเริ่มต้นปีใหม่ในเป้าหมายใหม่ๆเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมข้อที่4นะครับข้อนี้สำคัญนะครับตั้งใจฟังดีๆจะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ผมใช้ในการตัดสินด้วยนะให้ทุกคนบอกคลิปที่ชอบที่สุดในช่องของเราครับผมพร้อมบอกเหตุผลด้วยนะฮะแล้วก็บอกคลิปที่ชอบไปแล้วเขียนเสริมไปด้วยนะครับว่าอยากให้ช่องของเราในอนาคตเนี่ยมีคลิปในรูปแบบไหนออกมาบ้างผมจะเลือก8คอมเมนต์นะครับที่ถูกใจผมที่สุดพร้อมเหตุผลนะฮะมาแข่งต่อเพื่อหารางวัลใหญ่ในหัวข้อถัดไปนะซึ่ง8คนที่ผมถูกใจเนี่ยจะได้การันตีนะครับว่าจะได้รางวัลแน่ๆข้อที่5นะครับเนื่องจากช่องเรามีซีรีส์ปืนวิบัติเนี่ยแล้วชอบมีคนมาตั้งคำถามในไลฟ์ในคลิปนะครับว่าผมเนี่ยเล่นปืนปกติได้บ้างได้ไหมอยากเห็นอะไรอย่างนี้ผมก็เลยอยากให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับผมแต่งปืนหลักให้ผม1กระบอกนะพร้อม calibrate มาให้ด้วยนะครับผมแล้วก็เขียนบอกด้วยว่าผมต้องเล่นคู่กับตัวอะไรนะครับแต่ผมขอตั้งกฎห้าม5กระบอกนี้นะครับไม่ต้องแต่ง5กระบอกนี้มาให้ผมนะเพราะผมเบื่อที่จะเล่นพวกมันแล้วนะ CI19 M4 SG552 นะครับ SMG 45 แล้วก็ SR3M นะ โดยผลแพ้ชนะรางวัลนะครับ จะคิดจาก score kill นะครับ แล้วก็ score per minute บวกกันนะ ใครได้สูงสุด 3 อันดับก็จะได้รับรางวัลใหญ่ไป โดยผมจะเลือกคอมเมนต์ที่ถูกใจ แล้วก็เล่นเพื่อหา top 3 ปืนที่ดีที่สุดเนี่ย ใน stream วันที่ 16 นะครับ ก็คือระยะเวลาร่วมกิจกรรมนั่นเอง ก็คือตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 16 มกรานะครับผม ซึ่งผมจะ stream นะครับในช่องทาง YouTube นะ ถ้าเกิดว่าใครอยากมานั่งดูผมเล่นปืนที่ทุกคนส่งมาให้เนี่ย ก็เข้ามาดูใน stream วันนั้นได้ครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เขียนแนบ UID มาให้ด้วยนะครับผม ไม่งั้นผมจะแจกรางวัลให้ทุกคนที่เข้าร่วมไม่ได้นะครับ ก็สำหรับคนที่งงนะครับว่ามันเข้าร่วมยังไงต้องเขียนอะไรบ้างนะฮะ ฟังแล้วก็ยังงง ผมจะมีตัวอย่างนะครับ แปะไว้ในช่องคอมเมนต์ข้างล่างนะครับ แล้วก็ปักหมุดไว้ให้ด้วย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมยุ่งยากเกินไปหรือเปล่า คือผมมองว่าของฟรีใครๆก็ชอบนะมาลุ้นของฟรีแล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุนร้าน Top Up Gamer นะครับ สปอนเซอร์ของเรากันด้วยนะครับผม เพราะว่าพี่แกเนี่ยเติมถูกจริงนะครับ ผมยังเสียดายที่ก่อนหน้านี้ผมเติมด้วยตัวเองไปนะครับผม เพราะทุกคนลองคิดดูนะครับผม ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยไปอุดหนุนร้านสปอนเซอร์ของเราเยอะๆนะครับผม ร้านก็จะสนับสนุนช่องผมเพิ่มขึ้นนะฮะ แล้วผมก็จะสามารถที่จะเอารางวัลเนี่ยมาแจกทุกคนให้ได้เยอะมากขึ้นนะครับผม เพราะใจจริงเนี่ยต่อให้ไม่มีสปอนเซอร์นะครับผมก็อยากแจกทุกเดือนอยู่แล้วนะ และพอยิ่งมีสปอนเซอร์เข้ามานะครับผมก็สามารถแจกให้ทุกคนได้เยอะขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากเติมเกมนะครับในราคาถูกมากๆเนี่ยลองไปดูที่ร้านพี่แกได้นะครับผมผู้ใหญ่ใจดีของเรา Top Up Gamer ครับผม แล้วก็สุดท้ายนะครับผมอยากขอบคุณคนดูอีกรอบนะครับที่คอยเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปตลอดมานะครับหลังจากปีนี้เป็นต้นไปก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผมวันนี้ไม่น่าจะมีอะไรละมาแจกก็ผมจะรอทุกๆคอมเมนต์นะครับที่ทุกคนส่งมานะผมจะอ่านทุกอันเลยก็น่าจะประมาณนี้ครับบ๊ายบาย